สวัสดีครับต้อนรับท่านเข้าสู่โอกาสดีๆที่ทำได้เลยกับ พอลลีน่าเน็ตเวิร์ค นะครับโอกาสที่ว่านี้ก็คือโอกาสที่จะทำให้ท่านมีรายได้ให้กับครอบครัวและก็ตัวของท่านเองแบบไร้ขีดจำกัดบนข้อจำกัดต่างๆครับข้อจำกัดที่ว่านี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของเงินทุนเวลาอายุความรู้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของประสบการณ์นะครับซึ่งงานทั่วไปอาจจะต้องใช้สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบในการที่จะทำให้ท่านมีรายได้แต่วันนี้ครับ พอลลีน่าเน็ตเวิร์ค เปิดโอกาสให้กับทุกท่านมีรายได้บนข้อจำกัดต่างๆเหล่านั้นในเบื้องต้นนี้ท่านสามารถมีรายได้กับเรานะครับตั้งแต่วันละห้าร้อยบาทถึงวันละ สองหมื่นสี่พัน บาทด้วยเงินลงทุนที่ไม่สูงและงานประจำก็ไม่เสี่ยงอีกเช่นกันครับก่อนที่เราจะไปดูถึงวิธีการสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนกับพอลลีน่านะครับเดี๋ยวเรามาดูถึงที่มาที่ไปของรายได้กันก่อนว่าพอลลีน่าเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้กับเรามากมายได้ขนาดนี้ ซึ่งในระบบการตลาดทั่วๆไปนี่นะครับทุกๆการซื้อสินค้าของเราในแต่ละครั้งท่านเคยสงสัยไหมครับว่าเงินของเราถูกจ่ายไปให้กับใครบ้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจ่ายออกไปนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปอยู่ที่ผู้ผลิตนะครับส่วนที่เหลืออีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปอยู่ที่พ่อค้าส่งพ่อค้าปลีกและก็โฆษณาเราอยู่ในฐานะผู้บริโภคเราก็จ่ายออกไปใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับเราก็แค่ได้ซื้อกินซื้อใช้เท่านั้นเองซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมีรายได้กับธุรกิจของเขาเลยนะครับแต่วันนี้ครับระบบการตลาดของพอลลีน่านั้นครับจัดจำหน่ายโดยไม่ต้องผ่านร้านค้าส่งไม่ต้องผ่านร้านค้าปลีกแล้วก็ไม่ต้องผ่านโฆษณาพอลลีน่าก็นำเงินส่วนตรงนี้ครับมาจัดสรรปันส่วนให้กับคนที่เป็นหุ้นส่วนกับพอลลีน่าโดยการใช้ดีบอกต่อโฆษณาแบบปากต่อปากนะครับเราสามารถมีรายได้จากการซื้อกินซื้อใช้ของเราได้อีกด้วยนะครับนี่คือที่มาที่ไปของรายได้ที่พอลลีน่าเอามาจ่ายให้กับเราครับถ้าเราอยากมีส่วนแบ่งตรงนี้นะครับง่ายๆเราก็เข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับพอลลีน่าการเป็นหุ้นส่วนกับพอลลีน่าก็ไม่ยากอีกเช่นกันครับเพียงแค่ท่านอายุ สิบห้า ปีเป็นต้นไปค่าสมัครในการทำธุรกิจครับหนึ่งร้อยกับเจ็ดบาทและใช้เอกสารสำเนาบัตรประชาชนสำเนาสมุดบัญชีธนาคาร หลังจากนั้นเราก็เลือกใช้สินค้าให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนภายในเดือนนั้นนะครับกับพอลลีน่า หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนถ้าเป็นชุดสุขภาพครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง บาทหรือถ้าเป็นโสมแดงก็โสมแดงหนึ่งลัง สามพันแปดร้อยสามสิบแปด บาทรวมค่าสมัครเรียบร้อยแล้วถือว่าเราเป็นหุ้นส่วนโดยสมบูรณ์แบบกับพอลลีน่าครับหลังจากนั้นเราก็จะมีสิทธิ์รับรายได้ถึงแปดทางด้วยกันทางแรกคือกำไรขายปลีกทางที่สองโบนัสบริหารเครือข่ายนะครับจะมีรายได้ตั้งแต่วันละห้าร้อยบาทถึงวันละ สองหมื่นสี่พัน บาทที่เราจะมาดูกันนี่นะครับส่วนทางที่สามเป็นต้นไปเป็นโบนัสในรูปแบบของรายเดือนเกิดจากการซื้อซ้ำรายละเอียดตรงนี้ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ทีหลังนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการมีรายได้ตั้งแต่วันละห้าร้อยบาทถึงวันละ สองหมื่นสี่พัน บาทกับพอลลีน่าจะเริ่มต้นกันแบบไหนเริ่มต้นจากตัวเราครับใช้ดีบอกต่อคนสามคนให้มาเป็นหุ้นส่วนหรือให้มาใช้สินค้าในราคาเดียวกับเรายกตัวอย่างเป็น เอ บี ซี แบบนี้นะครับหลังจากที่เราบอก เอ บี ซี มาแบบนี้แล้วคิดยังไงครับก็เอาคะแนนฝั่ง A จับคู่กับฝั่ง B คอมพิวเตอร์จะจับให้เรานะครับถือว่าวันนี้เราก็ได้หนึ่งคู่หนึ่งคู่เราก็จะมีโบนัสอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ C ไม่มีคู่ก็รอจนกว่าจะมีคู่เราไม่ได้บังคับสมมุติวันถัดไปเรายังไม่ได้บอกต่อใครแต่ A ไปบอกต่อในหนึ่งมาได้แบบนี้นะครับหรือ B ใช้ดีใช้ต่อสั่งโสมแดงมาอีกสองลังแบบนี้คิดยังไงหนึ่งคือคะแนนฝั่ง A นะครับสองกับสามคือคะแนนฝั่ง B หนึ่ง สอง สามคือคะแนนที่มันเกิดใหม่เป็นแบบนี้นะครับคอมพิวเตอร์ก็จะจับคู่ให้เราอีกเช่นกันโดยเอา A คู่กับ B และ B คู่กับ C ที่รออยู่วันนี้เรามีผลงานถึงสองคู่ด้วยกันนะครับเราก็จะรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครบคู่วันไหนก็นับไปอีกเจ็ดวันทำการพอลีน่าก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้กับท่านนะครับแต่ทีนี้ถามว่าเรามีรายได้อยู่คนเดียวหรือไม่มาดูที่นาย B ครับนาย B เขาก็มีคู่ของเขาเขาก็จะได้รับไปอีกห้าร้อยบาทอีกเช่นกันใครครบคู่คนนั้นก็มีรายได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าวันถัดไป A ไปบอกต่อ เอ หนึ่ง มาได้ เอ หนึ่ง ตัดสินใจเบิกโสมแดงไปอีกหนึ่งลัง B ยังไม่ได้บอกต่อใครนะครับแต่ C เบิกโสมแดงไปอีกหนึ่งลังจะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้นะครับคะแนนที่เกิดใหม่มีใต้สายงาน A กับใต้สายงาน C คอมพิวเตอร์ก็จะจับคู่ให้เรานะครับเอา A คู่กับ C แบบนี้ก็ได้ เราก็จะมีรายได้อยู่ที่ห้าร้อยบาทในวันนั้นนะครับแต่ทีนี้มาดูว่า A เขาก็มีคู่ของเขาเขาก็รับไปอีกห้าร้อยบาทอีกเช่นกันนี่คือรายได้แบบง่ายๆกับพอลิน่านะครับแต่พอลิน่าไม่ได้จ่ายให้เราเพียงเท่านี้ถ้าสมมุติว่ามียอดสั่งซื้อใต้สายงาน A นะครับไม่ว่าจะมาจากตรงไหนก็แล้วแต่ใต้สายงาน A เรานับให้นะครับสมมุติว่าใช้ดีบอกต่อเพื่อนต่อพี่ต่อญาติต่อน้องของเรานะครับในเรื่องของโสมแดงสมมุติ ฝั่ง A มียอดสั่งซื้อโสมแดงมาแปดลังแบบนี้ฝั่ง B มีมาแปดฝั่ง C ก็มีมาแปดแบบนี้อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นโสมแดงอย่างเดียวถ้าฝั่ง A มีแปดฝั่ง B มีแปดฝั่ง C มีแปดมียอดใหม่เกิดขึ้นแบบนี้พร้อมกันนะครับคอมพิวเตอร์ก็จะจับคู่ให้เราได้ทั้งหมดสิบสองคู่ครับสิบสองคู่เราก็จะมีรายได้อยู่ที่คู่ละห้าร้อยบาทสิบสองคู่คู่ละห้าร้อยก็เท่ากับวันนั้นเราก็จะมีรายได้อยู่ที่ หกพัน บาทถ้าเกิดขึ้นทุกวันเดือนหนึ่งเราก็จะรับอยู่ที่ หนึ่งแสนกับแปดหมื่น บาทนะครับอันนี้คือตัวอย่างในการสร้างรายได้ง่ายๆกับพอลิน่าแค่ใช้ดีใช้ต่อหรือใช้ดีแล้วเราบอกต่อเราก็สามารถมีรายได้แบบนี้นะครับอยู่ที่ว่าวันนั้นท่านจะมีผลงานกี่คู่นะครับมีกี่คู่ก็แล้วแต่เอาห้าร้อยบาทคูณเข้าไปสูงสุดเราได้สิบสองคู่ต่อวันนะครับต่อวันต่อรอบนี่คือการสร้างรายได้จากการใช้ดีใช้ต่อใช้ดีแล้วก็บอกต่อเราก็สามารถมีรายได้แบบนี้ได้อีกเช่นกันครับทางเลือกในการสร้างธุรกิจกับพอลิน่าก็มีให้เราเลือกตั้งแต่หนึ่งศูนย์ธุรกิจสูงสุดสี่ศูนย์ธุรกิจหรือที่เรียกว่า วี ไอ พี นะครับสมมติว่าวันนี้เราเริ่มต้นที่หนึ่งศูนย์ธุรกิจก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง บาทสร้างได้สามสายงานแบบนี้นะครับท่านก็จะมีรายรับสูงสุดต่อวันนะครับวันหนึ่ง หกพัน บาทต่อวันเดือนหนึ่งก็ หนึ่งแสนกับแปดหมื่น บาทเมื่อมีการบอกต่อนะครับอันนี้คือหนึ่งศูนย์ธุรกิจแต่ถ้าวันนี้ท่านตัดสินใจแบบ วี ไอ พี นะครับก็เริ่มต้นที่ เจ็ดพัน สี่ร้อยสี่สิบแปด บาท วี ไอ พี หมายความว่าแทนที่จะเป็น A เป็น B เป็น C นะครับเราก็เป็นเราสาขาที่สอง สาขาที่สาม และก็สาขาที่สี่ แบบนี้ เท่ากับว่าหนึ่งคนนะครับเรามีถึงสี่สาขาด้วยกัน เราก็จะมีรายรับทั้งหมด หกพัน ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะครับ สี่ จุดก็ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อวัน เดือนหนึ่งก็ เจ็ดแสนสองหมื่น นี่คือข้อแตกต่างระหว่างหนึ่งรหัสกับสี่รหัสหรือธรรมดากับ วี ไอ พี ครับต่างกันถึงสี่เท่าด้วยกันในเมื่อเราจะทำธุรกิจทั้งทีนะครับถ้าเราทำเป็นแบบธุรกิจจริงๆนะครับผมแนะนำให้ทำแบบ วี ไอ พี รายได้จะต่างกันทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวเลยนะครับซึ่งการมีรายได้แบบนี้พอลีน่าก็ไม่ได้บังคับให้ท่านรักษายอดนะครับไม่จำเป็นต้องรักษายอดเราก็จะมีรายได้ตามความเป็นจริงนะครับอยู่ที่ว่าท่านจะสร้างผลงานได้มากน้อยขนาดไหนและที่สำคัญมันยังง่ายต่อการนำเสนอง่ายต่อความเข้าใจอีกเราไม่ต้องมานั่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ยุ่งยากนะครับหมายความว่าถ้าวันนี้มียอดสั่งซื้อโสมแดงฝั่ง A มาหนึ่งฝั่ง B มาหนึ่งแบบนี้เราก็จะมีรายรับอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับแต่ถ้าฝั่ง A มีมาสองฝั่ง B มีมาสองแบบนี้เราก็จะรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทอันนี้เราก็ง่ายต่อการนำเสนอและง่ายต่อการทำความเข้าใจในการคำนวณโบนัสและที่สำคัญนะครับเราสามารถตรวจสอบรายได้ด้วยตัวท่านเองจากคอมพิวเตอร์นะครับนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับรายได้สามารถแซงกันได้ซึ่งหลายๆคนกลัวมาทีหลังจะเสียเปรียบนี่นะครับยกตัวอย่างสมมุติคนมาก่อนไปบอกต่อใน A ใน A ไปบอกต่อท่านนะครับท่านเห็นโอกาสก่อนท่านไปบอกต่อฝั่งซ้ายโสมแดงหนึ่งลังฝั่งขวาโสมแดงอีกหนึ่งลังวันนี้ท่านก็จะมีรายได้อยู่ที่ห้าร้อยบาทแต่ถ้าท่านขยันมากกว่านะครับช่วยทีมงานฝั่งซ้ายมีแปดฝั่งขวามีแปดมาก่อนแบบนี้ท่านก็จะมีรายได้อยู่ที่ สี่พัน บาทดูคนมาก่อนนะครับกับนาย A ยังไม่มีรายได้นะครับรายได้สามารถแซงกันได้แบบนี้อยู่ที่ว่าทำมากได้มากทำน้อยแล้วก็ได้น้อยไม่ทำก็คือไม่ได้แบบนี้สบายใจได้นะครับวันนี้อยู่ที่ว่าใครจะขยันมากกว่ากันและที่สำคัญยุติธรรมด้วยสมมุติว่าคนมาก่อนไปบอกต่ออีกข้างหนึ่งไปสร้างสายงานอีกข้างหนึ่งครับสร้างสายงาน P มา P ซ้ายมีแปดขวามีแปด P ก็รับไป สี่พัน อีกเช่นกันแต่ถ้าถามว่าวันนี้ถ้าทำให้คนมาก่อนรวยท่านดูดีๆนะครับฝั่ง A นะครับมีทั้งหมดสิบหกฝั่ง B มีทั้งหมดสิบหกถ้าจ่ายให้ทั้งหมดสิบหกคู่อันนี้ไม่แน่ครับทำให้คนมาก่อนรวยแน่นอนแต่ถ้าถามว่าวันนี้คนข้างบนนะครับเขาก็รับได้ สี่พัน แปด คู่เช่นกันนะครับถ้าทำสองสายแบบนี้ทุกคนถ้าตัดสินใจหนึ่งศูนย์ธุรกิจนะครับจะมาเจอกันที่วันละ สี่พัน บาทถ้าทำสองสายงานนะครับแต่ถ้าทำสามสายงานวันหนึ่งก็จะ หกพัน บาทในการตัดสินใจหนึ่งศูนย์ธุรกิจรายได้ที่มันต่างกันนะครับอยู่ที่ว่าท่านเริ่มต้นธุรกิจแบบไหนนะครับหนึ่งศูนย์ธุรกิจหรือสี่ศูนย์ธุรกิจนี่คือการสร้างรายได้กับพอลิน่านะครับแต่ถามว่าทั้งหมดนี้มันสามารถเป็นไปได้จริงหรือไม่ในฐานะคนที่เคยได้รับโอกาสดีๆแบบนี้มาก่อนวันนี้ผมอยู่กับธุรกิจนี้มาเก้าปีแล้วครับกับพอลิน่าแผนการตลาดแบบนี้นะครับส่งผลให้เรามีบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็มีรถมีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับจากการทำธุรกิจกับพอลิน่าแบบนี้ นี่ไม่ใช่เป็นการโอ้อวดแต่อยากจะบอกทุกท่านว่าถ้าท่านทำจริงได้จริงแน่นอนนะครับนี่คืออีกหนึ่งโอกาสดีๆความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราครับและที่สำคัญครับธุรกิจนี้สามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกกับหลานได้จริงๆสิ่งนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวผมแล้วนะครับวันนี้เด็กคนนี้ครับได้รับมรดกจากชื่อรหัสที่เป็นชื่อของคุณยายนะครับปัจจุบันส่งผลให้เด็กคนนี้มีรายได้ทั้งตำแหน่งทั้งรายได้ในรหัสที่เป็นชื่อของคุณยายนะครับไปเรียนไปอะไรก็ใช้เงินจากพอลีน่านี่นะครับทุกท่านครับสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเมื่อสักครู่นะครับก็คือวิธีการสร้างรายได้กับพอลีน่านะครับจากการใช้ดีใช้ต่อใช้ดีหรือบอกต่อนะครับบอกต่อในเรื่องของโอกาสต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโสมแดงนะครับสำหรับพี่น้องที่ทำการเกษตรที่อยากลดต้นทุนและเพิ่มพูนผลผลิตหรือสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพทั้งสุขภาพตัวเองหรือสุขภาพกระเป๋าสตางค์ก็สามารถป่วยได้อีกเช่นกันนะครับและอยู่ที่ว่าวันนี้ท่านจะให้โอกาสกับตัวท่านเองหรือไม่นะครับถ้าวันนี้ท่านคว้าไว้นะครับเรามีสี่ทางเลือกให้กับท่านอย่างแน่นอนนะครับสำเร็จมากสำเร็จน้อยและก็สำเร็จช้าสำเร็จเร็วเท่านั้นเองไม่สำเร็จไม่มีอย่างแน่นอนนะครับถ้าท่านตัดสินใจทำแบบถูกต้องและผมก็เชื่อว่าสิ่งมหัศจรรย์ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับท่านและครอบครัวของท่านเหมือนที่เกิดขึ้นกับนักธุรกิจพอลิน่าหลายๆท่านที่ตัดสินใจทำธุรกิจนี้อย่างจริงจังและทั้งหมดนี้คือโอกาสดีๆที่ทำได้เลยกับพอลลีน่าเน็ตเวิร์คครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านโชคดีมีสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพกระเป๋าสตางค์ที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเพราะนี่คือโอกาสดีๆที่ทำได้เลยกับพอลลีน่าเน็ตเวิร์คขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ